คุณมากครับซับเลยครับซับเลย นี่ขนาดเพลงช้าเหงื่อยังออกครับผมถ้าเพลงเร็วไม่ต้องสืบเลยครับ เอาล่ะวันนี้เห็นหลายคนนะครับผม มาเดินตรงนี้แล้วก็มาดูผมดีใจมากๆที่มาให้การต้อนรับกันนะครับวันนี้มีความสนุกสนานเยอะแยะมากมายมามอบให้นะครับมีเพลงเร็วสนุกสนุกต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนได้นะครับด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีจะกินแล้วครับผมโดนหวยกินไปนะฮะ เรียกว่าต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวฝากดอกไม้เก็บก่อน เพลงต่อไปขออนุญาตถอดเสื้อครับผมเพราะไม่ถนัดในการเต้นเลย พี่ช่วยดึงหน่อยครับผม เอาแรงๆเลยได้พี่เอาข้างขวาก่อนครับนั่นแหละ ดีเลยครับ ขอโทษทุกคนนะครับขอโทษแทนตั้มด้วยที่เสียเวลาถอดเสื้อนิดนึงนะฮะ เอาล่ะ เพลงต่อไปบอกไว้แล้วว่าฝากทุกคนเลี้ยงดูด้วยนะฮะ พร้อมยังข้างหน้านี้ตื่นยังฮะ นี่เวลาประมาณ5 โมงแล้วเนาะไม่ง่วงนอนเนาะ ข้างหลังยังยืนงงๆอยู่ยิ้มให้ผมหน่อยได้ไหมฮะฮัลโหล Hi โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีครับด้านบนครับผม ยิ้มทักทายกันหน่อยเต้นเป็นไหมครับข้างบนเต้นเป็นไหม ยิ้มหัวเราะ คนลักษณะนี้ต้องไฟดับแล้วมีไฟแสงแป๊บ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 ถึงจะถนัดเต้น อันนี้นึกออกเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาสนุกกันดูนะครับผมกับเพลงต่อไปนี้ฮะ ใครรู้จักพี่เจเจตลินขอเสียงหน่อยครับผม โอ้ เรียกว่ารู้อายุกันเลยเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบนเฮ้ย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  ถ้าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากำมาถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนมันเด็กไม่ทันได้ไปคุกคีควบคุมอย่างดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป มือมามือมาเฮ้ ใจเรานั้นจะยังไงเมื่อไรเราไปอยู่กับเธอให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่แล้ว ดีมาก ให้อยู่แล้วกับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ต่าง ถ้าอย่างนั้นคงต้องว่าที่จะเลี้ยง โยกไปพร้อมกันเอาไปเลยไปเอาไปเลยไปเอาไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจเอาไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจฝากให้เธอได้ดูเฮ้ยเฮ้ย ให้อยู่กับเธอและกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้ตาย ใจยังนักคงต้องว่าที่จะเลี้ยง ใครที่ตัวเล็กพริกขี้หนู มา เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่จริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นละตัวนิดเดียว อยากกับพี่ขี้หนูปานนั้นเชียร์ ตัวนิดเดียวจึงแสบถึงเผ็ดร้อนยังไงแต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพอเราก็กิน จะใส่ในแกงอะไรลองได้กินนะ อะไรจะลิ้นมันเอาไม่อยู่ พร้อมกันว่าแม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมว่าเปิดตำ อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ดเฮ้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  เชื่อยกมือมาเฮ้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  จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ก็ผ่านคืนผ่านวันและเวลาว่าไม่ต้องกัน อาหารเรื่องใส่ตัว Oh no จะเคยนอนจะเคยรักใคร จบมาจากไปฉันเคยตัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาปั๊บเดียวก็หลับไป Oh no พร้อมกันว่า เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าลิขิตจะเธอดู กะลองคบแก่เซ็งใจจะกำกับรักแบบใครเต้นได้มา Loving you too very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาวดีมาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมใจฉันปลิวดี ก็รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา อีกรอบ Loving you too ยาวยาวชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ก็รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so say goodbye I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา I hate to like แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ตาต่อตากับเธอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว หัวใจฉันมันวิวบิดเบี้ยวไม่รู้ไปไหนตอนไหนพร้อมกันว่า แสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลยพร้อมกันว่า เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ในค่ำคืนที่ แสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย กระโดดไปแล้วเช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเท่านั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่าโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งามเฮ้เฮ้เฮ้ก็เลยอยากแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้า อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหาพร้อมกันว่า ต่อเบอร์นี้เธอได้ยินเสียงใจ บอกว่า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  ดีมาก ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรพร้อมกันว่า เสริมมา ฉันละกำลังเข้า ดี ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษาเฮ้เฮ้ยอมจำนนเธอนะวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้โอ้ เฮ้